หลังจากเราเก็บหมูแดดเดียวของเราแล้วนะคะ เราก็จะถนอมอาหาร อีกรอบนึงนะคะ ด้วยการซีลสูญญากาศนะคะ จะเป็นการเก็บถนอมอาหารของเรานะคะ ได้ดีถึง 3 เท่าของปกติการเก็บรักษาปกตินะคะ ทุกคน ถุงที่ใช้จะเป็นถุงซีลสูญญากาศนะคะ ของแป๋วจะเป็นขนาด 16 คูณ 24 เซนนะคะ ใส่ไป 250 กรัมค่ะ ถ้าร้านไหนไม่มี 16 คูณ 24 ก็ใช้เป็น 17 คูณ 25 นะคะ ใกล้เคียงกันค่ะ แต่ 16 คูณ 24 จะถูกกว่านะคะ แล้วก็มีเครื่องซีลสูญญากาศนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ ถ้าใครทำขายนะคะ ไวไว <laughs> เครื่องมันไวนิดนึง มันเป็นระบบสัมผัสค่ะ ไปกด ตรงไหน เดี๋ยวรอมันหยุดเองค่ะ เปิดฝาออกนะคะทุกคน แล้วก็ให้ปากถุงเราค่ะ อยู่ในตรงร่องนี้นะ เพื่อดูดอากาศนะคะ แล้วก็ปิดลงไปนะคะ ปิดลงไปกดด้านข้างสองข้างนะคะ ให้ดังแกรกค่ะ แล้วกดเนี่ยนะคะ อาหารแห้งนะคะ dry wet เปียก จำแค่นี้พอเรา กดไป2ทีค่ะ มันก็จะดูด ดูดแล้วก็ซีลอัตโนมัติค่ะ รอจนเครื่องมันหยุดทำงานนะคะ มันทำงานเสร็จมันจะหยุดเอง เครื่องนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะคะ ราคา ที่ถูกกว่านี้ก็มี แต่ว่า อยากใช้แบบที่มันดีๆหน่อยอะค่ะ ถูกกว่านี้ก็มีเลือกเอาเนาะ เสร็จแล้ว ก็กดด้านข้างนะคะ ให้มันปลดล็อก นะคะ มันก็จะซีลตรงนี้ให้เรา แล้วก็ดูดอากาศให้นะคะ เครื่องรุ่นอื่นๆนะคะ ก็ฟังก์ชันการทำงานมันก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะมี ซีลเปียก ซีลเปียก ซีลแห้งเหมือนกัน แล้วก็แว็ก ซีลถุงนะคะ ซีลถุงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้ดูดอากาศนะคะ กดได้ค่ะ หมูแดดเดียว แล้วก็รอเครื่องทำงาน จะดูดนานหน่อยนะคะ ให้เอาด้านเรียบนะคะ ไว้ข้างบนนะคะ มันจะมี2ด้านเนาะ ด้านที่ขรุขระกับด้านเรียบ เวลาเราซีลเราเอาด้านเรียบไว้ข้างบนค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดออกนะคะ ดูดได้ดีค่ะ แต่ว่าถามว่าดีเหมือนเครื่องอุตสาหกรรมใหญ่ๆไหมก็ไม่นะคะ ไม่งั้นเขาจะซื้อของแพงไปทำไมเนาะ อันนี้เป็นถั่วนะคะ ถั่วลอง ซีลแบบเปียกนะคะ กด2ที คือดูดดีมากค่ะทุกคน ถ้าเราไม่ชัวร์ว่ามันซีลให้เราหรือยัง เราสามารถกดคำว่าซีลได้2รอบนะคะ กด2รอบ ต้องย้ำ2ทีนะคะ ตึกๆอย่างเร็วนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ซีล เราจะซีลค่ะ โอเค อันนี้คือซีลอาหารเปียกนะคะ นี่อาหารแห้ง ซีลอาหารแห้งนะคะ เรียบร้อยค่ะ การซีลสุญญากาศค่ะ